กองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่นะที่ตอนนี้เนี่ยเครื่องบิน เอ ที ซิก เครื่องบินโจมตีเบาเนี่ยก็สองลำแรกก็มาอยู่แล้วนะแต่ว่าที่ยังคงอยู่ก็คือ L สามเก้า
เคาะคางดูก่อน
ค่ะ
โอ้ยเหล็กยังใช้ได้ดีอยู่เลยนะอันนี้คือ L สามสิบเก้า นะเครื่องบินฝึกขับไล่โอ้ใช้มาเมื่อก่อนสามสิบกว่าปีอันนี้ปลดประจำการไปเมื่อสามปีที่แล้วนะจากเช็คนะคะอันนี้เดี๋ยวรอดูนะว่ากองทัพอากาศเนี่ยตอนนี้เหลือประมาณสักสิบสิบเครื่องนะว่าจะเอาไปทำอะไรแต่ว่าบางส่วนเนี่ยก็เอาไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์อะไรแล้วก็ดูว่าอาจจะไปแลกเปลี่ยนหรือไปทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์นะนี่ L สามสิบเก้า รับใช้ชาติมายาวนานโอ้ยนักบินฝึกขับไล่ของกองทัพอากาศเนี่ยบินรุ่นนี้มาเยอะแยะเลย นี่นะ ก็ยังดูดีอยู่นะ โอ เค
แม้จะเอาเครื่องบิน เอ ที ซิก มาทดแทน L สามสิบเก้า แต่ว่าภารกิจเขาต่างกันนะฮะ L สามสิบเก้า เนี่ยเป็นเครื่องบินฝึกขับไล่นะฮะซึ่งใช้มายาวนานเมื่อปลดประจำการแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเอา เอ ที ซิก มาแทนนะฮะแต่เครื่องที่มาแทน L สามสิบเก้า ใช้ในการฝึกขับไล่เนี่ยก็คือ ที ห้าสิบ ที่ซื้อจากเกาหลีนะฮะอยู่ที่ฝูงลีดอินนะฮะที่ สี่ศูนย์หนึ่ง กองบินสี่ ตาคลีนครสวรรค์ดังนั้นนะจะไปเทียบว่าโอ้ L สามสิบเก้า เป็นเครื่องบินฝึกขับไล่แล้วทำไมเอาเอ่อ เอ ที ซิก เครื่องบินใบพัดมาทดแทนอันนี้ไม่ใช่เป็นการทดแทนในลักษณะภารกิจนั้นนะเพราะว่า เอ ที ซิก เนี่ยก็มาเป็นเครื่องโจมตีเบาซึ่งเอาไว้ในการบินลาดตระเวนบิน Close Air Support นะฮะส่วนภารกิจเป็นเครื่องฝึกบินขับไล่นั้นก็เป็นภารกิจของ ที ห้าสิบ ที เอช นะซึ่งก็ถือว่าเป็นทั้งเครื่องบินฝึกแล้วก็เป็นเครื่องบินโจมตีไปด้วยในตัวนะฮะเพราะว่านอกจากเป็น ที ห้าสิบ แล้วเนี่ยในจำนวนนี้นะก็จะเป็น เอฟ เอ ห้าสิบ ด้วยนะฮะ ตอนนี้นะก็มีข่าวสะพัดในกองทัพอากาศนะว่าแม้เครื่องบินรบฝูงใหม่เนี่ยกองทัพอากาศอาจจะไม่ได้ซื้อ เอฟ เอ ห้าสิบ นะแต่ในอนาคตนะฮะเครื่องบินที่จะมาทดแทนเครื่องบิน เอฟ ห้า หรือว่า Alpha Jet ด้วยเนี่ยก็คาดว่าจะเป็น เอฟ เอ ห้าสิบ จากเกาหลีนี่แหละค่ะ ซึ่งเครื่องบิน ที ห้าสิบ นะก็ ประกอบเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยววันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเนี่ยก็จะมีพิธีส่งให้กับทางกองบินสี่นะส่วน เอ ที เอ ที ซิก Wolverine นะคะก็อยู่ที่กองบินหนึ่งเชียงใหม่นะคะไว้บินลาดตระเวนไปถือดูแลชายแดนไทยเมียนมาด้วยนะคะเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นที่ชายแดนนะฮะเหนือบากว่าแรงของ เอ ที ซิก นะก็ต้องเรียก สิบหก จากกองบินสี่มาช่วยค่ะ